มันอร่อยมากเห็นไหม เนื้อปลาสดๆเลยไหม เนื้อปลาสดๆเลยใส่ส้มตำนี่ใส่ส้มตำมันมีน้ำซอสมันด้วยนะส้มตำเอาน้ำซอสมันใส่ด้วย เนี่ยเอาน้ำซอสดูซอสเห็นไหมน้ำซอสเยอะมากเลย เทใส่เลยเห็นไหม ขี้แตกแล้วมือแรง นี่เห็นไหม เทใส่เลยแล้วก็เอานมเส้นใส่บนนมเส้นนมเส้นเส้นยาวมากเลยนะ เป็นตาได้ลูกเขยไก่อยู่ ให้ได้ลูกเขยไกลๆแต่ถึงจะได้ไม่เห็นกำพื้นแม่ ให้ลูกเขยไกลๆมันจังไม่เห็นกำพื้นแม่ <laughs> เอาไก่นะลูกเขยเอาไกลๆ รส บักพริก นุ่ม พริกนุ่ม พริกหยวกอ่ะ ใช่ไหม เผ็ดนะจะบอกให้ มันอร่อยมันกรอบ แล้วตำน้ำพริกหนุ่ม สงกรานต์ อยู่บ้านเผาป่า กินเมี่ยงเมี่ยงปลาเผากับครอบครัวเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่อยู่เมืองไทยกัน ยายชมพู่ก็เผากินคนเดียวเลย เพราะว่าลูกสาวไปทำงานสามีก็ไม่กินไง พ่อใหญ่กินไม่เป็น กินไม่เป็นพ่อใหญ่อะ มาโบ้เลยจะแม่นตันได้ปะนะ จะดูดก้างมันจะดูดก้าง ก้างมันสิมีแบบว่าเลือดเห็นบ่เลือดเลือด ก้างก้างก้าง กินเหมือนยายชมพูเนี่ยมันแซ่บ ที่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนะไม่มีโควิดแล้วนะ สบาย แต่ว่า เมื่อคืนเนี่ยฟังข่าว รัฐบาล บอกว่าจะเปิดประเทศอีกประมาณ30 ปี อ๋อ30 ปี ต้องรอวัคซีน ว่าวัคซีนมันล่าช้ามีปัญหาเรื่องวัคซีนไง วัคซีนนั้นคนนั้นสามารถไม่สามารถใช้ได้ คนแก่ไม่สามารถใช้ได้มันมีปัญหาไงก็เลยแบบว่า ล่าช้าเรื่องวัคซีนยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันเลยนะ กว่าจะได้ฉีดวัคซีนปีหน้ากว่าต้องฉีด2 รอบนะรอบนี้ฉีดเดือนนี้รอบนั้นอีกฉีดเดือนนั้น กว่าวัคซีนจะครบ นู่นนะเปิดประเทศอีก2-3 ปีเพื่อนว่าจังสัน ไม่ได้ไปเที่ยวไทยหรอก มันเลิศ กินคนเดียวก็แซ่บคนเดียว ติดปาก ส้มตำ ขนมจีน ปลานิล ปลานิลเผาโบนเข้ากันค่ะ อร่อยมากเลยนะจะบอกให้ ส้มน้องส้ม เอา ข้างกันกินเลย ส้ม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 แห้ง ส้มไม่ได้แซ่บ น้ำลายแตกมาพวกเจ้า น้ำลายแตกพุพะพุพะพวกเจ้า สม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  สมสมเอาสมสมกัน โอ้เผ็ด เผ็ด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  เผ็ดมากเลย เผ็ดอีหลีมันต้องแซ่บ นี่เนี่ย โอ้ ก็สมัยแต่ว่ามันมีน้ำเนาะ นี่ตักน้ำไปเลย น้ำบักหุ่งน้ำบักหุ่งมันแซ่บมันนัวไง มันเผ็ดเบิ่งสีสันดูเบิ่งสีบักหุ่งดู เผ็ดบ่เผ็ดก็เบิ่งเอา เผ็ดสุดยอด ได้ยินเสียงอัน เครื่องล้างจานยังกู ต้องล้างเองเลยมีเครื่องล้างจาน สบายมากเลย บักเขีย หาบักเขีย บักเขียเฒ่า แซ่บหน่อย มันกินมัดมือ ที่ได้ใส่เงา เนื้อล้วนๆเลยมั้ย อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นะ เนื้อล้วนๆเลย แซ่บผัก นี่ บ่เลือดสมันใจเลยโอ้โหใส่บ่เนี่ย เอาน้ำมันใส่แบบนี้โอ้ขี้แตกแรงๆบ่น้ำมัน บ่ สีแดงจายวายเลย ไม่เหมือนใส่แนวค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดใบมะกรูด ทองรักทรายป่ะพี่ ทองรักทรายทองรักทรายบู๊พี่น้องไอ้ทองรักทราย เหมือนกันนะ พักพัก นี่บอก มังหูใส่ โอ้ยเข้ากันครับ พี่น้องเอ้ยเผ็ด อร่อยมากเลยแต่เผ็ดอร่อยมากก็เผ็ดมาก อร่อย อืม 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 ทองรักทราย